วันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงเรียนวัดสักข่อย อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ดอกเตอร์กนกวรรณ วิราวัลย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมบ้านประวัติศาสตร์ เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี และโรงเรียนต้นแบบประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยมีนางนภาพันธ์ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งพร้อมด้วยผู้บริหาร ประกอบด้วยนางดวงเดือนแก้วปุ่ม นายยงยุทธสายสุด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ประธานเขตคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอศรีมโหสถ และข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียน ให้การต้อนรับและร่วมพิธีดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ในด้านการส่งเสริมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่อยู่ในท้องถิ่นของตนเอง กิจกรรมเปิดบ้านประวัติศาสตร์ เมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี และโรงเรียนต้นแบบประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ทางโรงเรียนได้จัดแสดงผลงานทางประวัติศาสตร์ เช่นการแสดงดนตรีไทย ฟ้อนรำสมัยทวารวดีจากนั้นได้พาดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ พร้อมคณะเดินทางชมโบราณสถานของเมืองศรีมโหสถ เช่นต้นโพศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อธราวดี สักแก้วสักขวัญ และรอยพระพุทธบาทคู่ โดยมีมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนต่างๆ คอยแนะนำและให้ความรู้แก่คณะที่ไปเที่ยวชม
ก็ต้องขอชื่นชมสพฐ กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง ปราจีนบุรี ซึ่งได้เป็นการนำร่องที่จะทำให้มีการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็นำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปสู่ในหลักสูตรของสถานศึกษาโดยเชื่อมโยงไปกับชุมชน แล้วก็ทำให้เกิดมัคคุเทศก์น้อย ทำให้เกิดองค์กรชุมชนในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น อบต.เทศบาลนะคะ แล้วก็ทางจังหวัดทางอำเภอเข้ามามีส่วนร่วม และโดยเฉพาะกลไกทางด้านการศึกษาโดยผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้ามามีการพัฒนา ในพื้นที่ศรีมโหสถ อำเภอศรีมโหสถนี้ก็มีอยู่หลายแห่งด้วยกัน ถ้าจะขอยกตัวอย่างอย่างที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือองค์ต้นโพศรีมหาโพธิ์ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานว่ามาอย่างไร ดิฉันก็จะบอกว่ามันก็จะต้องมาเชื่อมโยงกับ มัคคุเทศก์น้อยและระบบการศึกษาทั้งที่ในโรงเรียนและนอกโรงเรียนที่จะทำอย่างไรให้เด็กๆได้เข้าใจแล้วก็ภูมิใจในพื้นที่ที่เขามีอยู่นะคะ
เราต้องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นนะคะได้เป็นเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะได้ได้รู้จักถิ่นกำเนิดถิ่นที่อยู่ แล้วก็ได้สามารถให้ข้อมูลความรู้นะคะรู้ถิ่นที่อยู่รู้รากเหง้ารู้บรรพบุรุษที่พวกเราสร้างกันมาจนเป็นแหล่งโบราณสถานนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายของสำนักงานเขตของเราที่ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเราให้คงอยู่กับเราสืบไปค่ะ